ขนมกรุบกรอบ ลูกอมหลากสีที่มีส่วนผสมของน้ำตาลและสารปรุงรสต่างๆเหล่านี้ ก่อให้เกิดโรคร้ายในเด็ก ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคฟันผุ ที่ส่งผลเสียต่อพัฒนาการและการเจริญเติบโตของเด็ก แต่ปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ง่ายๆ จากความร่วมมือของผู้ปกครองเด็กในชุมชน เปลี่ยนขนมกรุบกรอบไร้ประโยชน์มาเป็นผลไม้มากคุณค่า
โดยเมื่อก่อนเนี่ยผู้ปกครองเด็กเนี่ยเวลาถ้ามาส่งลูกที่ศูนย์เด็กเล็ก ก็จะมีการหิ้วขนมกรุบกรอบ ขนมถุงมาด้วย เพื่อจะเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคของเด็กให้ไปสู่วัยผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพและเข้าใจมากขึ้น ก็มีกิจกรรมในเรื่องของโครงการธนาคารผลไม้เกิดขึ้นค่ะ
ซึ่งเด็กนั้นนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์แทนตัวเอง เช่นน้องณัฐริกา สัญลักษณ์ของเขาคือ ส้มโอนะคะ กล่องออมสินเขาก็จะเป็นส้มโอนะคะ สมุดคู่ฝากเขาก็จะเป็นส้มโอค่ะ ขั้นตอนก็คือว่าถ้าเด็กมานะคะ เอาเงินมาฝากนะคะ เด็กก็จะเอาสตางค์มาจ่อม ในกล่องออมสิน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตัวเองนะคะ ในรูปผลไม้ ผู้ปกครองนะคะ ผู้ปกครองก็จะมาบันทึกแต่ละวันว่าเด็กมาเอาเงินออมมาเท่าไหร่ แล้วก็เอาผลไม้มาเท่าไหร่ค่ะ เอาผลไม้มาก็จะให้แต้มเป็นบวกนะคะ ถ้าสมมุติว่า เด็กเอา ขนมมาก็จะได้ให้แต้มเป็นลบนะคะ ซึ่งแต่ละวันก็จะเป็นการบันทึกของครูพี่เลี้ยงศูนย์เด็กค่ะ
ที่นี่นอกจากส่งเสริมให้เด็กๆกินผลไม้แทนขนมกรุบกรอบ และรู้จักเรื่องการออมแล้ว ก็ยังมีกิจกรรมให้ผู้ปกครองได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำอาหารมื้อกลางวัน จากพืชผักตามฤดูกาลในท้องถิ่น
คือผู้ปกครองมาทำอาหารให้เด็กเนี่ยเราก็จะผัดให้ผู้ปกครองมาทำอาหารโดยโดยเราจะเลือกเมนูตามฤดูกาลแล้วก็ ปรึกษากับผู้ปกครองว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราจะทำเมนูอะไรกันให้กับเด็ก ซึ่งเราจะเน้นผักและผลไม้มีที่มีในในท้องถิ่นที่มีในท้องถิ่นนะคะ
ส่งผลดีทำให้เด็กไม่กินขนมกรุบกรอบ ชอบกินผลไม้ แล้วก็ ชอบกินผักมากขึ้นค่ะ สุขภาพก็แข็งแรงค่ะ
จากที่พฤติกรรมที่เด็กมีการกินขนมกรุบกรอบ กินที่ว่าพวกลูกอม จากที่ว่าณทุกวันนี้เด็กจะไม่นำตัวนั้นมาเลยค่ะ เป็นผลที่ดีมากเลยค่ะ โครงการตัวนี้ค่ะ
ก็คือจากเดิมที่เราไม่มีอะไรขึ้นก็คือเด็กมีสุขภาพที่ดี มีช่องปากที่ดี การมีส่วนร่วมของชุมชนในการดูแลสุขภาพ การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองในเรื่องกิจกรรมต่างๆ และการมีส่วนร่วมขององค์กรส่วนท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ องค์กรในชุมชนนะคะ มีส่วนร่วมในการพัฒนา กิจกรรม แล้วก็อะไรต่างๆของในศูนย์เด็กค่ะ
พลังชุมชนเนี่ยมีเป็น เป็นกำลังสำคัญอย่างหนึ่งที่จะช่วยขับเคลื่อนให้กิจกรรมในเรื่องนี้เดินทางไปได้สำเร็จอะค่ะ ถ้าเราดำเนินการเพียงแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือจุดใดจุดหนึ่ง โดยที่ชุมชนก็ไม่ขยับแต่ขยับอยู่ที่จุดเดียวตรงนี้ก็คงไม่สำเร็จมาถึงทุกวันนี้